วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวรรณกรรมอมตะเรื่องหนึ่งครับ ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง เรื่องนี้เต็มไปด้วยมนต์ขลังจินตนาการแล้วก็ความมหัศจรรย์ นั่นก็คือเรื่องพันหนึ่งราตรี หรือที่ทางตะวันตกจะรู้จักกันในชื่ออาหรับราตรีนั่นเองครับ
เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ถ้าเรื่องเล่าที่เราเล่าเนี่ย มันมีพลังมากพอที่จะต่อรองกับความเป็นความตายได้ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ คำถามนี้นะครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะดำดิ่งลงไปสำรวจกันในวันนี้
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้เริ่มต้นมาแบบสวยงามเลยนะครับ แต่มันมาจากคำสาบานที่น่าสะพรึงกลัวของสุลต่านองค์หนึ่งต่างหาก
เรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นตอนที่สุลต่านชาเรียเนี่ยต้องมาเจอกับความจริงที่มันเจ็บปวดมากๆเลยครับ พระองค์จับได้ว่ามเหสีสุดที่รักของพระองค์นอกใจ การถูกหักหลังครั้งใหญ่เนี่ยแหละครับ ที่มันเปลี่ยนความรักทั้งหมด ให้กลายเป็นความเกลียดชังที่ฝังลึกต่อผู้หญิงทุกคนไปเลย
แล้วความเจ็บปวดนั้นมันก็นำไปสู่กิจวัตรที่แสนจะโหดร้ายครับ คือในทุกๆคืนเนี่ย พระองค์จะแต่งงานกับหญิงสาวคนใหม่ แล้วพอฟ้าสาง รุ่งเช้ามาถึง ชีวิตของหญิงสาวคนนั้นก็จะจบลงทันที วังวนแห่งความตายแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสร้างความหวาดกลัวไปทั่วทั้งอาณาจักรเลยครับ
แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดสิ้นหวังนี่แหละครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจลุกขึ้นสู้ เธอมาพร้อมกับแผนการที่ถ้ามองเผินๆเนี่ย มันดูบ้าบิ่นมาก แต่ก็เป็นความหวังเดียวที่จะหยุดโศกนาฏกรรมนี้ให้ได้
สตรีผู้กล้าหาญคนนั้นมีชื่อว่าเชเฮราซาดครับ เธอไม่ได้มีแค่ความสวยนะ แต่ยังฉลาด หลักแหลม แล้วก็รอบรู้เรื่องนิทานปรัมปราต่างๆ เยอะมาก อาวุธเพียงอย่างเดียวที่เธอมีก็คือเรื่องเล่านี่แหละครับ ที่เธอจะใช้เพื่อเผชิญหน้ากับสุลต่านผู้โหดเหี้ยม
และนี่แหละครับ คือกลยุทธ์ที่แยบยลสุดๆ ของเชเฮราซาด เธอเปลี่ยนค่ำคืนแห่งความตายให้กลายเป็นค่ำคืนแห่งมนต์เสน่ห์ของนิทาน ทุกคืนเธอจะเริ่มเล่าเรื่องที่มันสนุก น่าติดตาม จนสุลต่านนี่เคลิ้มไปเลย แล้วพอใกล้รุ่งสาง เธอก็จะจงใจหยุดเรื่องเอาไว้ในตอนที่พีคที่สุด น่าตื่นเต้นที่สุด ผลก็คือสุลต่านก็ต้องยอมเลื่อนการประหารออกไปอีกวัน เพราะอยากจะฟังตอนจบของเรื่องให้ได้นั่นเองครับ
ไอ้เทคนิคการทิ้งปม หรือที่สมัยนี้เราเรียกกันติดปากว่า cliffhanger ที่เห็นกันบ่อยๆ ในซีรีส์นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องเล่าสั้นๆ เป็นร้อยเป็นพันเรื่อง ถูกร้อยเรียงเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าทึ่งในพันหนึ่งราตรี
โครงสร้างแบบนี้นะครับ ในทางวรรณกรรมเราจะเรียกว่า นิทานซ้อนนิทาน หรือ frame story ลองนึกภาพตามง่ายๆ นะครับ เรื่องราวการเอาชีวิตรอดของเชฮาราซาดเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นกรอบรูปอันใหญ่ๆ อันหนึ่ง ส่วนนิทานแต่ละเรื่องที่เธอเล่า ก็คือภาพวาดสวยๆ ที่ถูกเอามาใส่ไว้ในกรอบนั้นอีกที
แล้วหลาย ๆ เรื่องในนั้นเนี่ยก็กลายเป็นนิทานอมตะที่เรารู้จักกันดีไปทั่วโลกเลยครับ เชื่อว่าต้องร้องอ๋อกันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอลาดินกับตะเกียงวิเศษ อาลีบาบากับโจร 40 คน หรือว่าการผจญภัยสุดขอบฟ้าของซินแบด เรื่องทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่เชเฮราซาดใช้ต่อลมหายใจของตัวเองในแต่ละคืน ทีนี้พอเราได้เห็นพลังของเรื่องเล่ากันไปแล้ว ลองย้อนเวลากลับไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า วรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปแล้วก็มีวิวัฒนาการมายังไงบ้าง จุดที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือพันหนึ่งราตรีไม่ได้มีคนเขียนแค่คนเดียวนะครับ แต่มันเหมือนกับแม่น้ำสายใหญ่ที่เกิดจากการไหลมารวมกันของลำธารเล็ก ๆ หลายสาย คือมันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากที่ถูกเล่าขานกันมา ถูกเสริมเติมแต่ง แล้วก็ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลยครับ
เส้นเวลานี้ทำให้เราเห็นภาพการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ของเรื่องเล่าชุดนี้เลยครับ คือมันเริ่มจากนิทานพื้นบ้านของทางเปอร์เซียกับอินเดียก่อน แล้วก็ถูกนำมารวบรวมแปลเป็นภาษาอาหรับครั้งแรกที่กรุงแบกแดดในช่วงศตวรรษที่ 8 จากนั้นก็เดินทางผ่านกาลเวลาอีกหลายร้อยปีเลยนะครับ กว่าจะมาสมบูรณ์เป็นฉบับที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ในช่วงศตวรรษที่ 15
และมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าวรรณกรรมชุดนี้ได้มอบมรดกอะไรไว้ให้กับโลกของเราบ้าง และอะไรคือพลังที่แท้จริง ที่ทำให้เรื่องเล่าพวกนี้ยังคงมีมนต์ขลัง ไม่เคยเก่าเลยจนถึงทุกวันนี้ คำพูดเนี้ยสรุปหัวใจของพันหนึ่งราตรีได้ดีที่สุดเลยครับ ไอ้โครงสร้างแบบนิทานซ้อนนิทานนี่แหละครับ มันไม่ได้เป็นแค่กลยุทธ์เอาชีวิตรอดของเซเฮราซานเท่านั้นนะ แต่มันยังทำให้วรรณกรรมชุดนี้กลายเป็นเหมือนจักรวาลที่เปิดกว้างมากๆ สามารถเติบโตแล้วก็รวบรวมเรื่องเล่าดีๆ จากหลากหลายวัฒนธรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดตามกันเล่นๆ ครับ เราจะขอย้อนกลับไปที่คำถามแรกที่ใช้เปิดเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ แต่ครั้งนี้คำถามนี้สำหรับทุกคนเลย ถ้าสมมติว่าชีวิตของเราต้องขึ้นอยู่กับเรื่องเล่าแค่เรื่องเดียว จะเลือกเล่าเรื่องอะไรกันครับ